สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม คิว ที วี นะคะ ดิฉันจริญญาหันนรงค์ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lady J Secret ค่ะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ รายการนี้จะนำเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามมาบอกต่อให้คุณผู้ชมรับทราบกันนะคะ และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีเคล็ดลับดีๆก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุยกันได้นะคะ จะเปิดให้พูดคุยกันในช่วงที่สองที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งเก้าหก สองสี่สองเก้า ค่ะ และคุณผู้ชมคะวันนี้ฉันมีแขกรับเชิญที่หน้าเด็กๆเลยนะคะ จะมาแนะนำเรื่องความสวยความงามให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ ขอรับเอ่อขอเชิญพบกับคุณพิมลทิพย์จิระชาญชัยนะคะหรือว่าคุณหญิงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หน้าเด็กมากเลย
ขอบคุณค่ะ
จะหน้าเก๋ไหมที่ต้องถามอายุเท่าไหร่
ก็เออไม่กล้าบอกแล้วปีนี้
ค่ะ
เลขสี่แล้วค่ะสี่สิบ
โอ้โหดูสิคุณผู้ชมคะ
สี่สิบแล้วค่ะ
ดูสิคะ
อืม
วันนี้แหละค่ะเคล็ดลับความงามนะคะ จะมาบอกคุณผู้ชมนะวันนี้ทำไมถึงหน้าเด็กแบบนี้ค่ะ เห็นบอกว่าตอนนี้ทำธุรกิจกับเรื่องความสวยความงาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นอะไรเอ่ย
ก็เป็นเน้นการเอ่อดูแลเกี่ยวกับผิวนะคะ โดยเน้นการบำรุงผิว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ทางเอ่อทางหญิงเนี่ยตั้งใจอยากจะมาทำธุรกิจตรงนี้ต้องเล่าเล่าประวัติเดิมก่อน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าเคยทำงานธนาคารมากว่าสิบแปด
ค่ะ
ปี
ค่ะ
คือผู้หญิงธนาคารผู้หญิงแบงค์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีใบหน้าที่ไปกว่าวัยแล้ว
ค่ะ เพราะว่าเกี่ยวเรื่องการเงินใช่ไหมคะ
เครียดใช่ค่ะอยู่สิบแปด ปีตอนนี้ก็ใช้เครื่องสำอางมาเยอะมาก
ค่ะ
อยากจะเปลี่ยนตัวเองทำให้ดูแบบว่าอ่อนเยาว์ลงก็เลยหันมามองโฟกัสเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับ
อือฮึ ความสวยความงาม
การบำรุงผิวใช่ค่ะ
อือฮึ
เราก็เลยเอ่อมองหันมามองว่าก่อนเมคอัพเนี่ยทำยังไงให้ผิวเราดูดี เราก็เลยมาเอ่อเน้นจุดการบำรุงมากกว่านะคะ
อือฮึ
แล้วก็ธุรกิจที่ที่หญิงทำมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเน้นเรื่องของการสร้างคอลลาเจนผิวนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เอ่อเราฟื้นฟูสภาพผิวได้
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีคนถามเยอะมาก
ค่ะ
เอ่อสามารถใช้ได้ตั้งแต่วัยเริ่มโตเป็นสาวแล้วสิบห้า
อ
สิบสี่
ืม
นี่ใช้ได้หมดแล้วนะคะผลิตภัณฑ์เรามีทั้งหมดหลายตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
ก็
ค่ะ
ความเป็นมายานินก็เน้นเรื่องของการมุ่งเน้นเรื่องความเป็นไทยด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่างอย่างแบรนด์เราเนี่ยถ้าใครเห็นโลโก้ยานินเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เราก็จะเน้นเรื่องของความเป็นไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยมีของดีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรเอามาเน้นเรื่องของการทำความสะอาดผิว
อืม ค่ะ
นะคะ ก็จะมีเรื่องของสบู่ทับทิมที่
อืม
ล้างหน้าแล้วเนี่ยหน้าคุณจะไม่แห้ง
ก็เรียกได้ว่าคือเอาสมุนไพรไทยๆเรานี่แหละมาทำให้หน้าเราดูสวยงาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีส่วนผสมตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ มีตัวทับทิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบัวหิมะเอามาเน้นเรื่องของการลดการอักเสบผิว
อืม อื
นะคะแล้วก็ล้างไปแล้วเนี่ยใบหน้าจะดูสะอาดถึงชั้นลึกเลย
ม ค่ะ
นะคะส่วนผิวตัวเนี่ยก็จะมีตัวที่เกี่ยวกับล้างอาบน้ำ
ค่ะ
สบู่อาบน้ำเรานี่ก็จะเน้นสมุนไพรเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มีขมิ้นไพลมะขามมังคุด
โอ้โห
ตัวนี้จะเน้นเรื่องของ all in one สามารถเอามารวมเป็นหนึ่งเดียวเวลาอาบน้ำแล้วเนี่ยผิวตัวจะสะอาดแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องของสิวแผ่นหลังกลิ่นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในระยะยาวเนี่ยค่ะใช้ได้เลยค่ะรับรองได้
ได้ผลเลยผดผื่นก็คือได้หมดโอ้โหค่ะแล้วนานหรือยังคะทำธุรกิจนี้ค่ะ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อที่ทำมาประมาณปีเศษๆนะคะจากการตอบรับของลูกค้าเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
เอ่อลูกค้า happy กับการใช้ผลิตภัณฑ์เราเพราะว่ามันขั้นตอนใช้ไม่ยากค่ะคุณลูกตาลนิดเดียวก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดูแลแค่เช้าเย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าแล้วทำความสะอาดแล้วบำรุงแล้วก็ปกป้องของของของหญิงมีครบเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ครบเรียกได้ว่าทั้งคือตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครบแล้วตัวไหนคะเด่นเด่นสุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตัวเด่นๆสุดก็จะมีตัว Nano Lifting Facial Serum นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเน้นเรื่องของคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึก
อื
ที่
ม
นำนาโนเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเอามาใช้กับผิวหน้า
ค่ะ
นะคะเมื่อเมื่อบำรุงผิวไปแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยนะคะคอลลาเจนผิวเราจะเพิ่มขึ้น
อื
เคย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 ไปสแกนผิวไหมคะ
ม เคยค่ะ
จะมีเรื่องของคอลลาเจนที่ให้ดูว่าผิวหน้าเราเนี่ยคอลลาเจนจะบางหรือว่าจะหนานั่นนั่นคือสิ่งที่เรากำลังให้ลูกค้าอยู่
ใช่ อืมเพราะว่าพอเราอายุเยอะเยอะมากขึ้นเนี่ยเราสังเกตได้ว่ามันคือมันมันหายไปตัวนี้ช่วยฟื้นฟู
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟื้นฟูสภาพผิวเลย
อืม
แถมกว่านั้นวันนี้เนี่ยหญิงมีพิเศษมากกว่านั้นก็คือจะมีการสาธิตด้วยเรื่องของศาสตร์ของกัวซา
ค่ะ อ๋อค่ะ กัวซาชื่อออกแนวแนวทางต่างประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ เออเป็นแนวจีนเลยค่ะ
แนวจีนเลยเหรอคะกัวซาเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นแผ่นเขาวัวกระทิงที่เอามาใช้นวดคู่กับ
ค่ะ อือฮึ
Nano Lifting Facial Serum เรา
แผ่นเขาวัวกระทิง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเขาวัวกระทิงที่ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์จีนโบราณกว่า สี่ร้อย ปี
ค่ะ
ที่นำมายกกระชับผิวได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายด้วยแต่วันนี้เวลาเราน้อยนิดนึง
อืม อืม ค่ะค่ะ
ก็จะอาจจะใช้เฉพาะส่วนของการนวดหน้านะคะ
อ๋อวันนี้มีน้องมาช่วยสาธิตด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้มีการสาธิตด้วยเพื่อจะทำให้ท่านผู้ชมอะค่ะเห็นภาพชัดเจนว่า
ค่ะ
Nano Face เอ่อ Lifting Facial Serum เราเนี่ยนะคะถ้าใช้กับนิ้วมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นาโนมันค่อนข้างราคาสูงนิดนึงแต่ว่า
อืม
ถ้าใช้กับนิ้วแล้วจะค่อนข้างเปลืองเราก็เลยใช้กับแผ่นเขาวัวกระทิงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตุ๊กตาจะสาธิตให้ดูนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆค่ะแค่กดเซรั่มลงบนแผ่นกัวซาเนี่ยนะคะแล้วยกกระชับผิวเริ่มตั้งแต่ใบหน้าท่อนบนก่อนเลย
อื
ก็คือหน้าผากก่อน
ม
แตะหนึ่งจุดนะคะเราจะเทสครึ่งหน้าแรกค่ะ
อืมจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนใช่ไหมคะ
คุณตุ๊กตา ใช่ค่ะเราจะยกขึ้นขึ้นมาก่อนเหมือนเราใช้เครื่องนวด
แล้วเราไม่มีเขาวัวกระทิงเราจะทำยังไงล่ะคะ
ถ้าใช้นิ้วมือนะคะระยะเวลาการเห็นผลอาจจะหนึ่งเดือนอัพใช่ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเห็นผลในครั้งแรก
ค่ะ ช้าลงไป อืม
ครั้งแรกที่ลูกค้าเคยใช้ครีมบำรุงแต่เปลี่ยนมาเป็นใช้เขาวัวกระทิงประกอบด้วยนะคะตัวนี้จะเนี่ยค่ะหลังจากที่เราลงเซรั่มแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรานวดขึ้นก่อนแล้วก็นวดจากครึ่งหน้าผากนวดออก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวนี้นวดออกเนี่ยจะช่วยเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ
อื ม อย่างนี้ก็ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะการหมุนเวียนเลือดบนหน้าผากเนี่ยจะบ่งบอกสองจุด
ค่ะ
จุดแรกก็คือเรื่องของความเครียดถ้านวดไปแล้วนะคะขึ้นจุด แดงบริเวณโหนกหน้าผากข้างบนเนี่ย
ค่ะ
บ่งบอกถึงความเครียดนะคะการใช้ความคิดมากเกินไปนะคะส่วนถ้าถ้านวดแล้วบริเวณหัวคิ้วเกิดมีอาการแดง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะบ่งบอกเรื่องของสายตา
อ
อาจจะเป็นคนสายตามีปัญหาสั้นไปนะคะสั้นมากไปยาวสายตายาวหรือว่าสายตาเอียง
ืม คือเรียกได้ว่าพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องไปหาคุณหมอตาแล้วล่ะ
ใช่ค่ะอันนี้มีจุดบ่งบอกบังเอิญว่านางแบบเราเนี่ยเราเลือกตั้งแต่วัยอายุน้อยเพื่อให้ดูเลยว่าตั้งแต่รุ่นวัยรุ่นเนี่ยค่ะสามารถใช้ได้แล้วค่ะแล้วเป็นศาสตร์อะไรที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้
ค่ะต้องมีปัญหาเรื่องตาแน่ๆ ค่ะ ค่ะ ก็สามารถใช้ได้ อ
นะคะอย่างง่ายๆโดยที่อยู่ที่บ้านก็ทำได้แล้ว
ืม แล้วคุณหญิงไปค้นพบศาสตร์นี้มาได้ยังไงคะ
ก็หลังจากที่เอ่อเคยใช้อุปกรณ์การนวดหน้ามาเยอะ
ค่ะ
นะคะอย่าง
ที่ก็เห็นมีเครื่องนวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะสะดวกนิดนึงคือพกพาสะดวกล้างเก็บก็ง่ายก็คือสามารถล้างด้วยน้ำสบู่อ่อนๆนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็พกเก็บพกพาได้เลย
อือฮึ
นอกจากการนวดหน้าด้วยครีมแล้วเนี่ยขณะที่ไม่มีครีมก็สามารถใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้บริเวณหน้าผากเสร็จแล้วค่ะทีนี้จะต่อด้วย
ค่ะบริเวณถัดไปก็จะเป็นรอบดวงตา
รอบดวงตานะคะ
อ๋อนี่สามารถใช้รอบดวงตาได้ด้วย
ใช่ค่ะคือรอบดวงตาปกติผู้หญิงจะใช้นิ้ว
หลับตา
แตะครีมเบาๆนะคะลองเปลี่ยนมาดูเป็นใช้กัวซาก็คือเราจะใช้เนื้อครีมแตะรอบหัวตาหัวตาบนก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คุณลูกตาจะเห็นว่าสังเกตว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีหนังตาค่อนข้างหย่อนคล้อยได้ง่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าพักผ่อนน้อยนะคะ
ตาจะคล้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นการช่วยลิฟต์ไปในตัว
อืมอันนี้แม้กระทั่งลบริ้วรอยได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ช่วยเรื่องตาหมองคล้ำด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะเราเติมคอลลาเจนเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ
นาโนเอ่อผลิตภัณฑ์เราเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ตั้งแต่ใบหน้ารอบดวงตาลำคอได้หมด
อือหือ
ค่ะสะดวกมากค่ะ
ขวดเดียวเรียกได้ว่าพกพาไปไหนก็สวยเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ลืมตา
อันนี้พอขอบตาบนเรียบร้อยแล้วก็น้องก็จะมาลิฟต์เรื่องของตาล่าง
ค่ะ ขอบตาล่างก็คือเอาขึ้นไป
ตา ใช่ค่ะตัวขอบตาล่างเนี่ยถ้า เอ่อท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ พักผ่อนไม่พอนะคะหรืออาจจะเป็นโรคภูมิแพ้
ค่ะ
อันนี้ถ้าลิฟต์บ่อยๆแล้วเนี่ยจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ลงได้
โอ้โห
นะคะเป็นศาสตร์ที่เขาค้นพบมากว่า สี่ร้อย ปีอะค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงจีนเนี่ยจะไม่มีครีมบำรุง
ค่ะ
จะใช้ตัวแผ่นเขาวัวกระทิงนี้
อือหือ
แต่บังเอิญว่าในในภาวะปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เทคโนโลยีเราทันสมัย นะคะใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กันเนี่ยจะเห็นผลได้เร็วขึ้น
ค่ะ อย่างว่านะคะเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนอะไรที่ชอบที่มันเร็วเพราะว่าต้องออกไปทำมาหากินกันนะคะ
ค่ะ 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 ส่วน เมื่อใต้ตาเรียบร้อย
ต่อไปก็ขมับค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มีเรื่องของหางตา
อือฮึ
จะสังเกตผู้หญิงจะกลัวมากใช่ตีนกาเนี่ยค่ะเราจะลิฟต์ขึ้นแนวขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศา
รอยตีนกา อืม อืม
ค่ะยกขึ้นเลยนะคะสี่สิบห้าองศา การวางแผ่นกัวซาบนใบหน้าค่ะวางไม่ยากลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าเทคนิคไหนนะที่วางแล้วเนี่ยทำให้ยกกระชับผิวได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นให้วาง แผ่นกัวซาลงบนใบหน้าเอียงประมาณยี่สิบห้าองศาค่ะ
อ๋อเอียงประมาณยี่สิบห้าองศาแล้วก็ปาดขึ้นปาดขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเรื่องของโหนกแก้ม
ค่ะ
นะคะตัวโหนกแก้มตัวนี้ค่ะ ผู้หญิงจะมีเรื่องของร่องจมูก
โอ้ม
สังีเกตไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้พอคนจีนเขาจะบอกว่าแหมอะไรนะโง่เฮงดีนู่นนี่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้หญิงบางคนไม่อยากยิ้มเลยเพราะว่าตรงแก้มจะออกมา
ไม่อยาก ใช่ค่ะ
ถ้าสังเกตผู้หญิงตรงนี้จะไม่มีเลยนะคะเพราะว่า
นั่นน่ะสิคะ
ออกไปหมดแล้ว
ถึงบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าทำไมดูไม่ถึงสี่อ่ะ
ค่ะพยายาม
นี่ยี่สิบกว่าๆอยู่อะค่ะ
พยายามลดอายุ
<laughs>
พอเรื่องของตรงแก้มเนี่ยนะคะเราใช้เซรั่มเรานวดเบาๆแล้วก็ลิฟต์ขึ้นไปถึงบริเวณข้างหูนะคะรวมทั้งบริเวณปลายคางตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลายคางเนี่ยนะคะลิฟต์ไปถึงข้างหูเลย
อืม
ตัวนี้ลิฟต์ไปเรื่อยๆลิฟต์ไปเรื่อยๆตัวนี้จะช่วยลดเอ่อถ้าสังเกตเนี่ยผู้หญิงจะมี
อือหือ
เกิดจากการอาจจะเคี้ยวข้าวเทคนิคการเคี้ยวข้าวบางคนซ้ายมากไป
อ๋อเหรอคะเออไม่สังเกตตัวเองเลยค่ะ
ขวามากไปค่ะ
เหรอคะนี่ตันอาจจะเป็นข้างนี้แล้วมั้งคะเคี้ยวข้างนี้เยอะมันรู้สึก
อาจ คุณลูกตาอาจจะเป็นข้างซ้ายต้องต้องกลับไปใช้เทคนิคนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ข้างขวา <laughs> แล้วนานไหมคะถึงจะเห็นผลค่ะพอเราทำไปอย่างนี้
ก็ ทำแบบนี้ต่อเนื่องเช้าเย็นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเอ่อจากจากที่หญิงเก็บสถิติลูกค้าก่อน
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยจะบอกว่าภายในไม่เกินสองสัปดาห์
อ
สิ่งที่เห็นผลก็คือหนึ่งริ้วรอยค่ะ
ืม ค่ะ
ริ้วรอยเล็กเนี่ยจะหายไป ริ้วรอยลึกจะตื้นขึ้น
อืม อื
นะคะส่วนรูขุมขนเนี่ยบอกได้เลยกระชับแน่นอน
ม กระชับ โอ้โหทำไมมันมหัศจรรย์อย่างนี้นะคะขวดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเป็นการช่วยผลักดันครีม
ค่ะ
ลงสู่ผิวหน้าแล้วก็ไปไปเติมเต็มคอลลาเจน
อือหือ
เมื่อเราเติมเต็มคอลลาเจนผิวแล้วค่ะตัวนี้เนี่ยรูขุมขนเราจะดีขึ้นส่วนคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำ
ค่ะ
จะใสขึ้นนะคะเพราะ
อ๋อทำให้ผิวเสมอกันอืม
ใช่เพราะว่าตัวนี้เหมือนได้นวดทำให้เลือดเราหมุนเวียนบนใบหน้าดีขึ้นค่ะคุณลูกตาล
ค่ะ แล้วนอกจากตัวนี้เสร็จแล้วเราต้องใช้ตัวอื่นไหมคะถึงหน้าเราจะดีขึ้นมากกว่านี้
มีอีกสองตัวนะคะที่อยากแนะนำให้ลูกค้าทราบก็คือถ้าเป็นตอนกลางคืนตอนตอนกลางคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเนี่ยเราล้างหน้าเสร็จแล้วลงกัวซาเรียบร้อย
ค่ะ
นะคะจนแห้งหมดแล้ว
ค่ะ
นะคะลำคอเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะสาธิตให้ดูก็คือลิฟต์ขึ้น
ค่ะ
เพื่อไม่ทำให้เราคอเหี่ยวย่นใช่ค่ะคุณ
คอย่นอื ม
หลังจากนั้นเราก็จะมีตัวตัวใหม่ของเราเลยนะคะคุณลูกตาลตัวนี้เนี่ยเป็นงานค้นคว้าวิจัยกว่าสามปี
ค่ะ อือหือ
เป็นชื่อเนี่ยชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อ Instant Whitening Cream
Instant Whitening Cream คือทำให้หน้าเราขาวสิ
แบบ หกสิบวินาทีขาวใสเลยค่ะ
โอ้โห
ในครั้งแรกเลยค่ะคุณลูกตาลอยาก
หกสิบวินาที
ใช่ค่ะอยากจะทดสอบให้ดูเรื่องของ
ค่ะ
Instant Whitening Cream
อือหือ
เดี๋ยว ค่ะตอนนี้จะนวดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะใบหน้า
ค่ะ เรียบร้อยละ
พอใช้หลังมือตบเบาๆเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ผิวหน้าเราจะ
นุ่มๆมัน
กระชับ
อย่างนี้นะคะ
กระชับ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็จะมี Instant ตัว Instant Whitening Cream ใช่ค่ะ
อ๋อตัว นี้นะคะ
ค่ะ
คุณลูกตาล ตัวนี้ เป็นครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นมาก
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เราตั้งใจเอามาแก้ปัญหาผิวคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงไทย
อือหือ
จะมีฝ้ากระเยอะ
ใช่เพราะว่าแดดเราแรง
แรงมากแล้วก็การปกป้องไม่ถึงจุดที่ควรจะปกป้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวนี้ฝ้ากระจะขึ้นมาเยอะ
แล้วเวลาใช้นี่จะใช้ได้น้อยนะคะ
ค่ะ
ใช้นิดเดียวค่ะ
ใช้นิดเดียวก็ทั่วใบหน้าแล้ว
ใช่ค่ะกระปุกนี้นะคะขอโทษนะคะถ้าผู้หญิงคนไหนซื้อไปเนี่ย
ค่ะ
ใช้ได้นานกว่าหกเดือน
กระปุกแค่นี้นะคะ
มหัศจรรย์มากใช่ค่ะเพราะว่าเราเกลี่ยครีมเนี่ยค่ะนิดเดียว
โอ้โห
นะคะอันนี้ทาแบบ night cream เราจะทานิดเดียวจริงๆแล้วก็บริเวณที่เป็นฝ้ากระเนี่ยนะคะระยะที่เห็นผลเนี่ยฝ้ากระจะจางลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
แล้วก็จะไม่ก่อเกิดฝ้ากระอีก
อือหือ
เพราะตัวนี้เป็นบำรุงชั้นในเลยค่ะคุณลูกตาล
ค่ะ คือครีมทั้งหมดคือเป็นนาโนด้วยไหมคะถึงจะซึมเข้าไปผิวหรือเปล่า
เอ่อ ตัว Instant ตัวนี้ไม่ไม่ได้เป็นนาโนเพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยเน้นเรื่องของการสร้างความขาวให้ผิวเรามีส่วนผสมตั้งยี่สิบกว่าตัวด้วยกัน
ไม่ใช่นาโนค่ะ อืม ค่ะ
หลักๆก็มี kojic acid
ค่ะ
นะคะตัวนี้จะสร้างความขาวให้ผิว
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกันแดดนะคะ
อืม ค่ะช่วยปกป้องแสงแดด
ช่วยปกป้องแสงแดดหรือไอร้อนต่างๆนะคะแล้วก็ใช้ถ้าสำหรับใช้
ค่ะ
Instant Whitening Cream เนี่ย
ค่ะ
จะใช้เว้นรอบดวงตา
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องความหมองคล้ำของรอบแก้มมากกว่ากับหน้าผาก
ใช่ใช่ค่ะ
หรือผิวคอเดี๋ยวเวลาปรับแล้วนะคะสีผิวของน้องคนนี้
ค่ะ
ด้านที่ยังไม่ได้มีการ
ทาครีม
ทาครีม
อืม
จะหมองคล้ำกว่าหน้าที่
อืมจะเห็นความต่างเดี๋ยวนี้เลยหกสิบวินาทีนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หกสิบวินาทีตัวนี้มีข้อดีของเขานะคะคุณลูกตาลเพราะว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของเคราตินที่ที่เราจะต้องผัดเซลล์ผิว
ไม่น่าเชื่อ ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกรอบหนึ่งเดือนตัวนี้จะช่วยผัดออกมาก่อนก็คือขี้ไคลอะค่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเหมือนเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วก็หลุดออกไป
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ทาไปถึงตัวจมูกถ้าลงที่จมูกนะคะ
ค่ะ
จะเห็นความแตกต่างก็คือจะจะเห็นเรื่องของสิวเซียน
ค่ะ
หลุดออกมาใช่ค่ะ
หลุดออกไปด้วยเหรอคะ โอ้โห
นี่ค่ะอย่างถ้าเกิดที่เห็นนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็จะเป็น
ถ้าให้กล้องโฟกัสชัดๆก็จะมีไคลผิว
ค่ะ ค่ะ
ที่หลุดลอกออกมา
คุณผู้ชมถ้าที่ฉันนั่งอยู่ห่างๆนี้ฉันเห็นได้ค่ะว่าสีของผิวเปลี่ยนไปทางด้านขวาดูจะขาวกว่าทางด้านซ้ายนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอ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 ครีมนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะสาธิตที่หลังมือคุณลูกตาลเผื่อ
อยู่กับ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเห็นภาพแตกต่างนะคะแค่นิดเดียวนะคะคุณลูกตาลขอหลังมือนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ดูดูมือของคุณลูกตาลก่อนนะคะอันนี้จะเป็นสีผิวที่เท่ากันอยู่เดี๋ยวยิงขอทาข้างขวาแล้วกันส่วนใหญ่จะหมองคล้ำกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ใช่
แล้วครีมอันนี้นะคะจะนุ่มลื่นเนียนเบาส่งลงสู่ผิวเลย
อืม รู้สึกได้ค่ะว่านุ่มมาก
ค่ะเนี่ยค่ะ หกสิบวิ
ค่ะ
เนียนลงไปเลยค่ะแตกต่างไหมคะตัวนี้
โอ้คุณผู้ชมคะ ต้องลองหาซื้อใช้แล้วนะคะเพราะว่าผู้หญิงไทยเราอะไรที่มันแบบขาวนะคะแล้วใช้ดีเนียนนุ่มปกป้องผิวได้ด้วยเรื่องฝ้ากระได้ด้วยตัวนี้เป็นตัวเลือกทางหนึ่งเลยค่ะ
เนี่ยค่ะใสไหมคะใส
ใสใสแป๊บเดียวจริงๆด้วยอะค่ะ
ลงลงแบบนี้แล้วเนี่ยคุณลูกตาลเชื่อไหมคะว่าคุณลูกตาลลองล้างมือ
ค่ะ
ถ้าล้างมือแล้วเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยยังขาวอยู่นะคะยังใสอยู่
หรอ
เพราะตัวนี้เนี่ย สารสกัดธรรมชาติที่เราเราเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราตรวจอย.ผ่านเรียบร้อยภายในวันเดียวใช่ค่ะลูกค้าสบายใจ
ค่ะ อ๋อเรียบร้อยหมดแล้วเรียกได้ว่าใช้แล้วปลอดภัยสบายใจนะคะคุณผู้ชมคะลองไปใช้ดูนะคะแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นอะไรเอ่ย
มีโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในรายการเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ ทุกตัวลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าดูจากเซตนี้นะคะถ้าเซตใหญ่เราเนี่ยราคาเต็มมูลค่าเต็มนะคะจะมีตัว
ค่ะ
Nano Lifting Facial Serum นะคะ
อือหือ
จะมีตัว Sunblock เอส พี เอฟ หกสิบ
ค่ะอย่างเซตนี้ใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาจะลง Sunblock ให้ดูใช่ค่ะ ตัว Sunblock ของเราเนี่ยถ้าคนมีที่ใช้กันแดดแล้วมีปัญหาเรื่องของเหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ อือหือ
นะคะตัวนี้เราเป็นสูตรใยไหม
อ
เรามีแป้งรอืงพื้นข้าวโพดด้วยใช้แล้วเนี่ยน่าจะเนียนนุ่มแล้วก็รูขุมขนนี่จะปิดเลยนะคะ
ม ค่ะ โอ้โห
แล้วก็จะมีตัว Instant Whitening Cream
อ๋อตัวนี้ที่บอก
กัวซาด้วย
โอ้ยให้ได้ด้วย
ใช่ค่ะสบู่ล้างหน้าและอาบน้ำ
นี่ทั้งเซตเลย
เซตนี้ราคาเต็มอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะลดแล้วเหลือเท่าไหร่คะ
นะคะ ยานินวันนี้ทำให้พิเศษสำหรับในรายการนี้เหลือ
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ โอ้ยห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
น่าไปซื้อใช้เพราะตัวนี้ก็บอกหกเดือนแล้วนะ
ตัวนี้หกเดือนตัวกั่นแดดสี่เดือนนะคะ
ใช ใช่
เซรั่มนี่สามเดือน
แล้วยังแถมนี่อีก
ใช่ตัวนี้ตลอดชีวิตค่ะจนกว่าจะหายไป
เว้ยเป็น ตลอดชีวิตเลย <laughs> ลองใช้ดูค่ะ
ค่ะ
แล้วกันแดดนี่ เอส พี เอฟ เท่าไหร่คะ
เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกสามตัวตัวนี้นะคะกันแดดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ลงให้นางแบบเราแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผิวนางแบบเราจะเนียนนุ่มเลย
อือหือ
แล้วก็เหมือนมีแป้ง
ค่ะ
นะคะทาอยู่แล้วด้วย นะคะ
เรียกได้ว่าธรรมชาติไปออกจากบ้านก็อย่างนี้ก็ได้เลย
ใช่ค่ะ กลุ่มวัยรุ่นนี่
ชอบเลย
รับรองได้ถ้าใครใช้แล้วของเราเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธเพราะว่าเวลาใช้แล้วค่ะน้องๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องทาแป้งแต่ถ้าทาแป้งแล้วเป็นไงสวยมากขึ้น
ค่ะ อือหือ อือหือน่าจะผุดผ่องเป็นยองใยเลยค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะน่าจะไบรท์ขึ้นนะคะแล้วกันแดดเราเนี่ยข้อดีก็คือใช้รอบดวงตาด้วย
ค่ะ อือหือ
คือถ้าสังเกตบางท่านอาจจะมีเรื่องของรอบดวงตาขึ้นฝ้าตรงหนังตาแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่
ก็เพราะว่าเรา รับเรื่องของไอร้อนนะคะในในในที่เราอยู่ทั่วไปเนี่ยจะมีไอร้อนจาก
ค่ะ
ตึกก็ดีหรือว่าแสงไฟพวกนี้โดน
ใช่อย่างเงี้ยเราเจออย่างเงี้ยก็โดนเหมือนกัน
ค่ะโปรโมชั่นนี้เรามีสำหรับลูกค้าที่สะดวกซื้อก็มี
ค่ะ
แยกชิ้นขายนะคะลด
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
สั่งซื้อได้ที่เบอร์ไหนคะ
ค่ะก็จะมีเบอร์สองเบอร์ให้โทรเข้ามาเลยนะคะก็จะมีเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งนะคะหก ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด แปด
อือฮึ
จำง่ายไหมคะ
ค่ะจำง่าย
ค่ะส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ แปด เก้านะคะหนึ่ง เจ็ดสอง สี่สี่ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เบอร์หญิงโดยตรงเลย
อ๋อให้เบอร์ตรงด้วยนะคะ
หลังรายการโทรได้เลยค่ะแล้วก็ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับปัญหาผิวได้
ใช่ค่ะ อือฮึ
อาจจะไม่ได้ใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะกิจนะคะแต่เป็นผู้ใช้มาเยอะ
ค่ะ
สิบแปด
ค่ะ
ปีกับการทำงานแบงค์เนี่ยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะมาก
เรียกได้ว่าเอาประสบการณ์สั่งสมมานะคะโอ้ยอดเยี่ยมมากนี่คือเคล็ดลับความหน้าเด็กนะคะคุณผู้ชมลองไปใช้ดูนะคะแล้วโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณหญิงมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆนะที่ช่วยมาบอกต่อเรื่องความสวยงามให้กับรายการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Lady J Secret ค่ะแล้วพบกันช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมสามารถโฟนอินเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หก สอง สี่ สอง เก้า ค่ะสักครู่ค่ะ